สวัสดีครับทัพฟ้านะครับจาก 77เฟอร์นิเจอร์นะฮะ จากกระแสตอบรับลูกค้าเนี่ยเป็นของมินิมอลเนี่ยค่อนข้างดีมาก วันนี้ก็เลยจะพาลูกค้ามาดูอีกรอบหนึ่งเป็นเฟส2หรือว่าเป็นอะไรดีเป็น V2 นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดของมินิมอลกันลูกค้าอยากได้ค่อนข้างเยอะเลยไปแต่งคอนโดไปแต่งบ้าน ซื้อไปฝากคนอื่นก็ได้ <laughs> ของเรามีทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เอาไปตกแต่งรับรองสวยงามแน่นอน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แล้วของแต่ละอย่างเนี่ยมาจากคอนโดห้องตัวอย่างสวยๆทั้งนั้นเลย มาแต่งห้อง living room กันนะครับ ในห้อง living room เนี่ยจะมีอะไรบ้างโซฟาโต๊ะกลางโต๊ะตู้วางทีวี นี่เป็นห้อง living room นะครับ อันนี้ที่จัดออกมานะฮะสไตล์มินิมอลนะฮะได้ประมาณอย่างนี้นะครับ เป็นโซฟาออกสีเขียวอ่อน และโครงเนี่ยจะเป็นสี beige นะครับ สีอ่อนจะทำให้ห้องดู soft อย่างโซฟาตัวเนี่ยเป็นโซฟาที่ลูกค้าซื้อบ้านนะครับแล้วเขาก็ไม่ชอบสไตล์เขาก็เลยขอเปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วก็โต๊ะกลางนี่ก็เป็นตัวลูกเล่นนะฮะเป็นเก้าอี้หวายมาวางดูนะฮะเป็นห้องนั่งเล่น อันนี้ก็เป็นโต๊ะวางทีวี หรือว่าจะเป็นไว้วางของก็ได้อันนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะครับ เปิดอันนี้ตัวนี้จะเป็นไม้สักงานก็ detail ก็ค่อนข้างสวยเลย แล้วก็เปิดหน้าได้ ตัวนี้เป็นไม้จริงหมดเลยนะฮะด้านหลังก็เป็นไม้จริง พวกนี้จะเป็นงานสั่งทำเฉพาะ อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันดีกว่านะ ห้องนั่งเล่นไปแล้ว ห้องอาหารไหมห้องอาหารดีกว่ามาไปกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะครับที่เราจัดเซตขึ้นมานะ จะเป็นสไตล์มินิมอลนี่ก็เป็นโต๊ะอาหาร 6 ที่นั่งนะ จะเป็นเก้าอี้หวายเทียม แล้วก็โต๊ะเนี่ยจะเป็นไม้สนประสานสีสวยมากนะเข้าเลยนะ สไตล์มินิมอล ฮะแล้วก็จะเป็นตู้ อันนี้เราก็วางเรียบๆนะครับมินิมอลต้องมีอะไรไม่ค่อยเยอะเวลาวางแบบ plain เน้นโล่งโปร่งสบาย แล้วก็สีสันให้มันเข้ากับตัวบ้าน ทางร้านก็มีโต๊ะอาหารอีกหลากหลายเลยนะครับ3-4 ชุดเลย เดี๋ยวไปดูใน Line Open Chat กันนะครับ ว่าเดี๋ยวทางร้านจะอัปเดตให้ว่ามีอะไรมั่งก็ไปดูอีกห้องนึงกันดีกว่าอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนเนาะเดี๋ยวเราจะจัดเซตห้องนอนที่เป็นสไตล์มินิมอลแต่ว่า สีอาจจะแปลกตา เราจะใช้เป็นแบบพาสเทลสีหวานๆแต่ว่าสีค่อนข้างอ่อนนิดนึง อย่างถ้าเตียงอย่างเงี้ยก็ต้อง soft ด้วยผ้าสีขาว หรือว่าผ้าม่านใส่เข้าไป เดี๋ยวไปดูกันพามาดูเซตห้องนอนนะครับ ที่เราตกแต่งสไตล์มินิมอลก็เอาแค่เตียงมาแล้วก็วางหัวเตียงวางโคมไฟอันนี้จัดเซตสวยเลยนะฮะอันนี้ก็ออกจะเป็นสีฟ้าพาสเทลนะฮะตัวเตียงนี่อันนี้ก็เหมาะกับห้องมินิมอลมากๆเลย บางทีมินิมอลไม่จำเป็นต้องเป็นแบบสี beige หรือว่าสีขาวอะไรอย่างเดียว เราเอาจะเป็นสีแบบพาสเทลเอาไปแต่งก็ได้อยู่ที่เราจัดเรียงจัดวางเอาให้สีเข้ากับตัวบ้านนี่ก็ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเตียงนะ ไม้จริงหมดเลยสีข้างล่างก็จะเป็นสีฟ้านะฟ้าอมอะไรดี <laughs> อมสีอะไรอมเทาๆ <laughs> อันนี้ก็เป็นไม้จริงทั้งตัวเป็นงานสั่งทำนะครับตัวนี้ก็สวยเนี่ยสีนี้ทำสวยเลยนะ อันนี้ก็เพิ่งได้มานะโอ้สวย อันนี้เขาเอากระดาษทรายมาถูหรือเปล่า อันนี้เขาตั้งใจนะครับ อันนี้พวกอย่างเงี้ยคือแบบพวก detail อย่างเงี้ยคือเขาตั้งใจทำหรือว่าถ้าใครอยากได้รอยเพิ่มนี่บอกร้านได้นะ <laughs> เดี๋ยวทางร้านจะตั้งใจทำให้อย่างดีเลย ของร้านเราเนี่ยนอกจากมินิมอลเนี่ยยังมีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าของสไตล์วินเทจของเฟอร์นิเจอร์หลุย ของประมูลโรงแรมร้านอาหารออฟฟิศของเรามีทุกอย่างเพราะซื้อทุกอย่างลูกค้าที่สนใจอัปเดตใน LINE Open Chat ที่แรกฝากลูกค้าติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็พามาชมของเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็รอบนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์สไตล์มินิมอลนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ฝากร้าน 777 ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ